ค่ะใช่แล้วค่ะในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะการแสดงนะคะท่าทางทางนาฏศิลป์นั่นเองประกอบจังหวะนะคะแล้วก็บทเพลงค่ะซึ่งเพลงที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็คือเพลงในน้ำมีปลาในนามีข้าวค่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูเนื้อร้องของเพลงกันก่อนนะคะว่าเนื้อร้องของเพลงเนี่ยเขาพูดถึงอะไรนะคะเราจะได้ประดิษฐ์ท่าทางนะคะได้ตรงตามกับเนื้อร้องของบทเพลงนั่นเองค่ะ ค่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปลองอ่านเนื้อร้องกันก่อนค่ะเนื้อร้องนะคะเขาก็บอกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเรานี่แสนอุดมสมบูรณ์บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงค้ำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างทำนาไร่ทั่วแคว้นแดนไทยเราไถเราหว่านหมากม่วงหมากขามหมากพร้าวหมากลางพืชผลต่างๆล้วนงามตระการ สร้างบ้านแบ่งเมือง สร้างบ้านแปลงเมืองนะคะให้เกียรติไทยลือเลื่องไปทั่วทุกถิ่นฐานจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายปวงราษฎร์ทั้งหลายได้อยู่เป็นสุขสำราญ ค่ะอันนี้นะคะก็คือเนื้อร้องของเพลงในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะเขาก็ได้บรรยายเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์นะคะของบ้านเมืองไทยเรานั่นเองค่ะว่าประเทศของเราเนี่ยนะคะมีในน้ำเนี่ยก็มีปลาในนาเนี่ยก็มีข้าวนะคะความอุดมสมบูรณ์นะคะอาหารการเป็นอยู่ของคนไทยเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ ค่ะและเดี๋ยวต่อไปนะคะเราลองไปฟังนะคะว่าเพลงเนี่ย ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเนี่ยเขาร้องกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนะคะกันเลยค่ะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดินของเรามีแสนอุดม สมบูรณ์บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างธรรม อะไร ทั่วแคว้นแดนไทย เรา ไทยเราว่า หมากม่วงหมากขาม หมากพร้าวหมากลางพืชผล ต่างๆล้วนงามตระการ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดิน ของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างบ้าน แปลงเมืองให้เกียรติไทย ลือเรื่องไปทั่วทุก ถิ่นฐาน จูงวัวไปขายจูงม้าไปขายปวงราชทั้งหลายได้อยู่เป็นสุขสำราญ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดิน ของเรามีแสนอุดม สมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล
ค่ะ นักเรียนนะคะจะสังเกตว่าก่อนที่จะขึ้นในเนื้อเพลงเนี่ยจะมีเสียงดนตรีนะคะ ก็คือเป็นท่าออกนั่นเองค่ะ ท่าออกนะคะเราจะเดินย่ำเท้ากันนะคะ ตามจังหวะเสียงเพลงค่ะ ก้าวเท้าออกมานะคะ เท้าซ้ายเท้าขวานะคะ ก้าวสลับกันไปค่ะ พร้อมกับแกว่งมือนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ ตามภาพเลยนะคะ อันนี้คือท่าออก ต่อไปจะเป็นท่าที่ เป็นเนื้อเพลงนะคะ ก็คือเนื้อที่ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวนั่นเองค่ะ ท่านี้นะคะเขาบอกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว ดังนั้นเราก็ทำท่าปลาเลยค่ะนำมือนะคะ แบมือขวาไปข้างหน้านะคะ ตั้งฉากกับพื้นมือซ้ายอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็กระดิกนิ้วนะคะ ทั้งสองคล้ายๆกับท่าปลานั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะในท่าต่อไปนะคะก็คือในนามีข้าวค่ะ ในนามีข้าวนะคะ ก็ก้าวเท้าซ้ายไปด้านข้าง มือขวาผายไปด้านข้าง มือซ้ายไพล่หลังไว้นะคะ เอียงตัวไปทางขวาค่ะ ตามภาพนี้เลยนะคะ ภาพที่3ค่ะ แต่หากนักเรียนนะคะยังทำขาเนี่ยไม่ถนัดนะคะ ก็สามารถทำแสดงท่าทางโดยใช้มืออย่างเดียวก่อนได้นะคะ เท้าเนี่ยก็อย่าเพิ่งทำนะคะ เพราะว่าอาจจะสับสนนะคะ กับนักเรียนบางคนค่ะ เราก็ฝึกใช้มือไปก่อนค่ะ เพื่อแสดงท่าทางนะคะ ให้ตรงกับเนื้อเพลงค่ะ ค่ะมาท่าที่4นะคะ ก็คือคำว่าแผ่นดิน ในท่าแผ่นดินนะคะ เราก็ชี้นิ้วนะคะ ลงไปที่พื้นค่ะ ใช้มือขวานะคะ ไพล่หลังไว้ แล้วก็มือซ้ายเนี่ยชี้ลงไปที่พื้นค่ะ ตามภาพเลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็คือท่าที่ 5 ค่ะคำว่าของเรานะคะ ให้นักเรียนเนี่ยใช้มือขวาไพล่หลังเอาไว้นะคะ ส่วนมือซ้ายเนี่ย ให้หัวแม่มือชี้มาที่หน้าอกค่ะ ในคำว่าของเราพอดีนะคะดังตัวอย่างภาพเลยค่ะ ค่ะท่าต่อไปนะคะก็คือท่านี่แสนอุดมสมบูรณ์ค่ะ เป็นท่าที่ 6 นะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยก้าวเท้าขวานะคะ เปิดส้นเท้านะคะ หรือว่าถ้าหากว่าใครยังไม่สะดวกทำเท้าเนี่ยก็อย่าเพิ่งทำนะคะ แล้วก็ยกมือทั้งสองขึ้นระดับคิ้วค่ะ ให้ปลายนิ้วไปทางด้านข้างค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นท่าที่ 7 ค่ะ บ้านเมืองราบคาบ ในท่าบ้านเมืองราบคาบนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยแขนที่ยกทั้งสองข้างเมื่อสักครู่นะคะ ค่อยๆแยกออกนะคะ แล้วก็ตึงแขนข้างลำตัวลงระดับเอวค่ะ ค่อยๆเลื่อนลงมานะคะ จนถึงระดับเอวค่ะ ตามภาพนี้ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะในท่าที่ 8 นะคะ ก็คือเนื้อเพลงที่ว่าด้วยอานุภาพพ่อขุนนะคะ พ่อขุนก็คือพ่อขุนรามคำแหงนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะ พนมมือไปด้านขวานะคะ ให้อยู่ในระดับหางคิ้วนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นท่าที่ 9 ค่ะ ในคำว่ารามคำแหงค้ำจุนนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเอามือขวาเท้าเอวไว้นะคะ แล้วก็มือซ้ายเนี่ย จีบคว่ำนะคะ แล้วหงายมือ งอข้อศอกยกขึ้นด้านหน้านะคะ ปลายจีบเนี่ยหงายมือให้ปลายนิ้วไปด้านหลังค่ะ แบบภาพนี้นะคะ หรือใครทำไม่ถนัดนะคะ ตามภาพที่ 9 นะคะ ในภาพที่ 9 เนี่ยเอาให้นักเรียนนะคะทำตามเพื่อนได้เลยค่ะ เพื่อนนะคะ ในภาพที่เป็นชุดนักเรียนค่ะ ให้ทำตามรูปของเพื่อนได้เลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือท่าให้ชาติไทยไพศาลค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำมือทั้งสองข้างยกขึ้นระดับศีรษะยกพร้อมกันเลยนะคะ ขึ้นระดับศีรษะค่ะ กางแขนออกปลายนิ้วตั้งตรงนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะเมื่อนักเรียนนะคะนำภาพทั้ง 10 ภาพนี้นะคะ มารวมกันค่ะ ก็จะได้เป็นแบบที่เพื่อนๆนะคะทำกันในต้นคลิปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกับเพื่อนๆในห้องกันเลยค่ะ พ่อขุนรามคำแหง คำจุนให้ชาติไทยไพ